โย่วันนี้คุณเราอยู่กันใน Sakura Piece นะครับผมใจเย็นน้องๆ มันยังไม่ใช่ Blox Fruits อย่างที่เอต้องการนะ คือเกมมันยังไม่เปิด แล้วก็ ต้องเล่นแบบอื่นไปก่อนละกันในช่วงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมา พาทุกคนเนี่ยมาทำของใหม่กันนะครับ ก็คือ ดาบเงาอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้มีแต่ดาบเงาวะเนี่ย <laughs> ก็นะเรามาดู skill กันก่อนละกันนะครับผม อันนี้เป็นการตีธรรมดานะครับ ประมาณนี้ skill Z นี่ประมาณนี้ skill X อ้าวเว้ยดาบหาย เอาใหม่ไหม skill X นี่ อ่ะฮะ ที่อะไรเนี่ย <laughs> เอาปะเอานึกว่าจะไอ้นี่เอาหรือว่าระเบิดมันคือ skill C อ่ะ เอาไม่ใช่ skill V V อ๋อไปเปิดเสียงเลยเพราะความแอค
Atomic.
เวอร์ เวอร์จ้าว่าแต่ skill X มันคืออะไรนะ ขออีกทีได้ไหม skill X กัน damage เหรอ เนี่ยเลื่อนไปลดเลยนะ อ๋อเหมือนจะเป็น skill กัน damage นะ โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาสอนวิธีทำมันก่อนแล้วกันนะครับผมสิ่งที่ต้องการนะครับ ของก็จะมีประมาณนี้ นะผม มีสมุด ดาบ orb สองอัน อันนี้นะครับ แล้วก็เป็น อันนี้ด้วย เอ๊ะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวกูดูแบบ <laughs> ลืม ใช่ มีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ orb ไม่ใช่ orb มันไม่ใช่ orb แบบว่า orb สีแบบพวกนี้นะ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นของลับเป็นของ rare นะนี่นะ ต้องไปสุ่มหานะครับอ่ะเรามาสอนหาของที่ง่ายๆก่อนละกันก็คือ เดี๋ยวนะ ผมว่าเราสอนหาดีก่อนดีกว่าไหมอยู่ใกล้ดี มันจะเป็น ไอ NPC ตัวใหม่นะครับ คือมันจะ drop 2อันนี้นะ แล้วก็รวมถึงนิวซูกุนะด้วย แต่ว่าเราจะไม่ได้สอนในคลิปนี้นะครับผม อันนี้ก็รอคลิปหน้าๆแล้วกันนะ นี่ เรามาทำนี่ก่อนแล้วกันนะสองอันนี้นะครับ ถ้าเรามาตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยวนะ เอ๋ อ๋อนี่ เกือบมองไม่เห็นเนี่ยเป็น NPC ตัวใหม่นะ เป็นที่เอาไว้สุ่ม item นะ ตามที่มันบอกนะ เนี่ย สุ่ม item นะ ก็จะมีโอกาสได้2อันนี้นะครับ แล้วก็ของพวกนี้ปะปายนะครับผม ถ้าดวงดีเนี่ย ก็ได้2อันนี้มานะครับ หรือว่าจะเป็นซิลสุกุนะก็แล้วแต่นะครับผม ลองสุ่มดูแล้วกันนะ เห็นไหม นี่แต่อันนี้มันไม่ใช่ orb อันเดียวกันนะมันคนละ orb นะครับเห็นไหมมันคนละ orb นะ อันนี้เป็น orb เอาไว้เสกโกโจ orb เสกโกโจนะอันนี้มันคนละอันกันนะอย่าเพิ่งสับสนนะครับ มันคนละอันกันนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะถ้าดวงดีก็นะก็จะได้มานะครับ ใช่ถ้าดวงดีอะนะ ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นดาบอันนี้ เราต้องไปดึงดาบนะครับดึงดาบอีกแล้วนะ <laughs> ดึงดาบอีกแล้วนะก็มาต่อจากเกาะเลยมาตรงนี้เลยนะใกล้ๆกัน นี่ให้มาตรงถ้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดึงดาบนะ ดึงดาบก็จะได้ตังค์ด้วยนะนี่ทีละ5 บาท5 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 บาทนะ ก็ดึงไปจนกว่าจะได้นะครับผม ต่อไปนะครับ Orb Event Orb Event กับ Dark Orb ไอ้ Dark Orb เนี่ยทุกคนน่าจะหาไปอยู่แล้วนะก็ไปตีตัว ตีบอสที่เกาะทรายนะมันจะมีบอสที่เอาไว้ drop Dark Orb อยู่นะครับแล้วก็ไอ้ Orb Event เนี่ย ก็ให้เราไปตีที่เกาะอีเวนต์นะครับตรงนี้ก็จะได้มานะครับ ประมาณนี้ไม่งงใช่ไหม โอเคครบแล้วนะ ของก็จะมีประมาณนี้นะครับที่บอกไป แล้วก็จุดทำนะครับผมให้เรามาที่เกาะตรงนี้นะครับ ไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าเกาะอะไรดีวะ เกาะขายของวะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมา sell item เนี่ย เรียกว่าเกาะขายของแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นซูนะแต่ว่าของผมยังไม่มีนะเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ เราขึ้นข้างบนนี้นะมันจะมีที่เอาไว้ทำดาบอยู่นะ นี่ อ่ะ อย่างแรกนะครับผม เดี๋ยวผมโชว์ดูแต่อย่างนะ ตัง150 ล้านนะครับเพชร10,000แล้วก็อันนี้ เป็นดาบนะครับนี่เป็นดาบ หนึ่ง ซาโด แดลี่นะครับ แป๊บนึงนะตัวหนังสือแม่งเล็กจัดนะ <laughs> ตัวหนังสือแม่งเล็กจัด อ่ะออฟอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ นี่ แล้วก็ back dark orb dark orb อ่ะ dark orb ประมาณนี้นะครับของที่ต้องใช้นะ น่าจะครบถ้าไม่ครบก็บอกมาแล้วกันมันอ่านค่อนข้างงงเลยมันยาวเหยียดเอ้ย เคลียร์เดฟ ไม่ใช่เอาไม่ใช่เดฟดีกว่าใครวะอ๋อแค่เพื่อนในเกมไม่มีอะไรตกใจหมดตุ๊กเดฟเข้ามา อ่ะก็ของก็ประมาณนี้นะครับผมก็ทำกันได้นะถ้าของครบนะครับ ถ้าผมพลาดอะไรก็บอกกันได้แล้วกันมันค่อนข้างยาวนะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับผม เก็บก่อนแล้วกันเพราะมีแล้วไหมผมมีแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ใช้นะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าทำอะไรเอาอะนะ อ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะผมรอคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะครับผมไปครับทุกคน จูกู้ไอ้น้องรักว่าแต่นี่คือมา